ประเด็นระหว่างสสบัญชีรายชื่อพรรคส้ม
คุณกรุณพล
กับคุณสุดารัตน์สสเขตพรรคแดง
อุบลราชธานีค่ะสสอุบล
เป็นประเด็นเรื่องอะไรน้อง
คือคุณเพชรบอกว่าจากการใช้งบประมาณที่ผิดทิศผิดทางมาตลอดเนี่ยค่ะอยากจะเป็นตัวช่วยรัฐบาลในการหาเงินก้อนสุดท้ายก่อนที่เศรษฐกิจไทยจะพังแบบจริงๆจังๆเกษตรกรไทย
งบกรมการข้าวใช่ไหม
60% เนี่ยเป็นเกษตรกรผู้ปลูกข้าวหน่วยงานที่รับผิดชอบโดยตรงเกี่ยวกับข้าวในประเทศนี้ก็คือกรมการข้าวคุณกรุณพลบอกว่าเราไม่มีพันธุ์ข้าวชั้นดีที่สามารถให้ผลผลิตได้มากเทียบเท่ากับประเทศคู่แข่ง มีเกษตรกรตกหล่นจากการได้เมล็ดพันธุ์ชั้นดีกว่า 90% ของเกษตรกรทั้งประเทศ แล้วก็ขึ้นภาพสไลด์เป็นภาพการแจกข้าวให้ประชาชนของสสเพื่อไทยอะค่ะแล้วก็บอกที่น่ากังวลใจก็คือความโปร่งใส ตามระเบียบของคนที่จะได้รับแลกเปลี่ยนเมล็ดพันธุ์ต้องลงทะเบียนและรับเมล็ดพันธุ์จากกรมการข้าวเท่านั้นเมล็ดพันธุ์เก่าที่เอามาแลกกรมการข้าวจะเอาไปทำอะไรก็ได้แต่มีการแลกเปลี่ยนเมล็ดพันธุ์ที่ดูน่าสงสัยว่าเป็นการเอื้อประโยชน์ให้นักการเมืองและพรรคการเมืองฝั่งรัฐบาลหรือไม่เพราะมีสสเอาข้าวไปสีแล้วเอาไปแจกให้ประชาชนในนามของตัวเองเลยอยากจะตั้งคำถามไปที่กรมการข้าวว่าสสใช้สิทธิ์อะไรในการกระทำการแลกเปลี่ยนข้าวแทนกรมการข้าว ใช้สิทธิ์อะไรเอาข้าวเก่าที่เกษตรกรเอามาแลกเอาไปสีและเอาไปแจกจ่ายในนามของตัวเองใช้สิทธิ์อะไรถึงได้นำข้าวจากกรมการข้าวเอามาแลกเปลี่ยนที่ทำการที่มีชื่อและสัญลักษณ์ของพรรคเพื่อไทย
แต่สิ่งที่น่ากังวลกว่าปริมาณที่น้อยครับนั่นคือความโปร่งใสของโครงการในการที่จะแจก เพราะคนที่จะได้มันมีระเบียบเขียนอยู่แล้วครับว่าใครกันบ้างที่จะได้เมล็ดพันธุ์เหล่านี้แต่กลับมีการแลกเปลี่ยนพันธุ์ที่ดูน่าสงสัยว่าเป็นการเอื้อประโยชน์ให้นักการเมืองและพรรคการเมืองฝั่งรัฐบาลหรือไม่ ผมมีคลิปที่อยากจะให้ท่านประธานและเพื่อนสมาชิกช่วยกันตรวจสอบครับขอคลิปครับ
งานกับกรมการข้าวค่ะ เพื่อที่จะเอาพันธุ์ข้าวดีๆมาให้พี่น้องทางอำเภอศรีเมืองใหม่อำเภอโขงเจียมอำเภอสิรินธรในเขต7ของการ โดยการมีนโยบายว่าให้พี่น้องนี่เอาข้าวเปลือกค่ะที่พี่น้องมีอยู่เอามาแลกข้าวปลูกเนาะค่ะข้าวเปลือก15กิโลของพี่น้องเอามาแลกข้าวปลูกสอบหนึ่งแล้ววิธีการเสียวข้าวเปลือกพี่น้องไปใส่การก็จะเอาข้าวเปลือกพี่น้องเนี่ยมาสีค่ะสีแล้วเอาไปใส่สีแล้วก็เสียเอาไปฝากเอาไปแจกพี่น้องทางที่เพิ่นอยู่หิมฝั่งโขงที่เพิ่นบ่มีหน้า
ท่านประธานและเพื่อนสมาชิกคงได้เห็นแล้วนะครับก็เป็นคำพูดของเพื่อนสมาชิกในสภาแห่งนี้นี่เองผู้แทนราษฎรมีสิทธิ์อะไรที่จะนำข้าวเหล่านั้นไปสีและไปแจกทั้งที่การแลกเปลี่ยนพันธุ์ข้าว ทุกเมล็ดใช้เงินจากภาษีพี่น้องประชาชนทั้งประเทศ และที่สำคัญมากๆครับกองข้าวทั้งหมดที่นำมาให้พี่น้องเกษตรกรในการแลกเปลี่ยน กองอยู่ที่หน้าทำการที่ทำการพรรคเพื่อไทยครับ ป้ายหลาเลย พรรคเพื่อไทยผมตั้งคำถามไปที่กรมการข้าวครับว่าใช้ระเบียบข้อไหนในการให้ผู้แทนราษฎรนำข้าวจากกรมการข้าวมาวางไว้ที่หน้า ศูนย์ทำการของพรรคเพื่อไทยกรมการข้าวใช้สิทธิ์ข้อไหนครับที่ไม่เรียกเก็บข้าวที่นำมาแจกเข้าไปสู่ระบบราชการแต่กลับให้ผู้แทนราษฎรนำข้าวเหล่านั้นไปสีและแจกให้กับพี่น้องเกษตรกรในพื้นที่ของตัวเองมันทำให้ผมคิดไม่ได้เลยครับว่าการทำแบบนี้มันคือการใช้ทรัพยากรของรัฐในการซื้อเสียงล่วงหน้าทางอ้อม เป็นการแจกให้จำ ทำให้เป็นบุญคุณ และสุดท้ายก็ต้องตามมาชดใช้กันในวันเลือกตั้ง อย่าให้การใช้งบประมาณของกรมการข้าวเป็นเพียงเพื่อตอบแทน บุคคลใดบุคคลหนึ่งหรือเป็นการหาเงินเพื่อใช้ในการเลือกตั้งครั้งหน้าหรือหาเงินเพื่อให้ใครคนใดคนหนึ่งเมื่อเกษียณอายุไปแล้วไปเป็นรัฐมนตรีช่วยเกษตร
ใครเกษียณอายุไปแล้วไปเป็นรัฐมนตรีช่วยเกษตร ขณะที่ทางด้านของคุณจุลรัตน์พิพัฒน์พรพันรบ
สสอุบลของพรรคเพื่อไทยก็ชี้แจงทันทีค่ะบอกขอบคุณฝ่ายค้านนะคะที่ติดตามการทำงานของดิฉันแต่คิดว่าคุณกรุณพลคงจะไม่เข้าใจการทำหน้าที่ของสสเขตที่ต้องอยู่กับชาวบ้านตลอดเวลาคือคุณเพชรเนี่ยเป็นสสบัญชีรายชื่อตัวเธอเป็นสสเขตบอกคุณเพชรคงไม่เข้าใจว่าสสเขตเขาทำงานกับชาวบ้านอย่างไรยืนยันว่าทำหน้าที่สสเขตเป็นคนกลางระหว่างประชาชนกับหน่วยงานของรัฐ
กรมการข้าวกับประชาชน
ให้ได้เข้าถึงเมล็ดพันธุ์ข้าวใหม่ๆที่จะได้ผลผลิตดีขึ้นเพราะถ้าชาวนาไปหาซื้อเองมันก็จะยากลำบากก็เลยประสานกับกรมการข้าวให้มาช่วยอำนวยความสะดวกให้ชาวนาถึงที่ภายใต้โครงการของกรมการข้าว คือให้กรมการข้าวมาช่วยชาวนาถึงที่ ภายใต้โครงการของกรมการข้าวไม่ใช่ของเธอเธอบอกเธอเป็นคนกลางเพื่อให้เกษตรกรได้เข้าถึงเมล็ดพันธุ์ข้าวด้วยการเอาข้าวเปลือกที่เกษตรกรมีเนี่ยเอามาแลกกับพันธุ์ข้าวใหม่จากกรมการข้าว แล้วก็ย้ำว่าทุกคนเนี่ยเป็นผู้แทนเหมือนกันถ้าอะไรดีๆแล้วทำให้ประชาชนได้ดีก็ควรสนับสนุนอย่าหาทางจับผิดกันเลยนี่มันไม่ใช่การแจกและไตร่ตรองมาอย่างดีแล้วกว่าจะได้เป็นผู้แทนราษฎรมันไม่ใช่เรื่องง่าย
รัดกุมใช่ไหม เรื่องข้อกฎหมายต่างๆเนี่ย
เธอยืนยันอย่างนั้นนะคะ
ขอบพระคุณท่านจริงๆนะคะที่ได้หยิบยกเรื่องราวของดิฉันขึ้นมาทำให้ดิฉันรู้ว่าดิฉันก็สำคัญเหมือนกันนะคะก็ต้องบอกค่ะว่าดิฉันเป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรแบบเขตนะคะท่านการุณพลผู้อภิปรายเมื่อสักครู่เป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรแบบปาร์ตี้ลิสต์หรือบัญชีรายชื่อท่านจะไม่ทราบเลยค่ะว่าการที่เราเป็นผู้แทนของชาวบ้านเป็นผู้แทนของราษฎรเนี่ยเราต้องทำอะไรบ้างเพื่อที่จะทำให้เราได้เข้าไปนั่งอยู่ในใจของพี่น้องประชาชนดิฉันเห็นว่าทางกรมการข้าวค่ะมีนโยบายดีๆคือการจำหน่ายเมล็ดพันธุ์ข้าวให้กับเกษตรกรผู้ปลูกข้าวแต่ว่าเมื่อให้พี่น้องเกษตรกรไปติดต่อในการซื้อ หรือประสานงานเองเนี่ยมันเป็นเรื่องที่ค่อนข้างที่จะลำบากสำหรับประชาชนค่ะดิฉันก็เลยเป็นตัวกลางค่ะในการช่วยประสานงานนำเอาข่าวดีๆไม่ว่าจะกระทรวงไหนก็ตามแต่ค่ะออกมาบอกพี่น้องประชาชนเอะอะฉันก็จะขึ้นมาพูดแล้วค่ะดิฉันพยายามที่จะวุ่นวายกับพี่น้องประชาชนตลอดค่ะวุ่นวายในที่นี้คือสิ่งใดดีดิฉันพูดค่ะแล้วก็คิดคิดคิดค่ะว่าจะทำยังไงดีให้พี่น้องประชาชนได้เข้าถึงเมล็ดพันธุ์ข้าวก็คิดได้ค่ะว่าถ้าพี่น้องไม่มีเงินแต่พี่น้องมีเมล็ดพันธุ์ที่อยู่ในยุ้งฉางอยู่แล้วเนี่ยเอามาแลกได้ไหมก็คือสุดท้ายค่ะดิฉันก็อยากจะยืนยันค่ะว่าสิ่งที่ดิฉันได้ทำลงไปเนี่ยเป็นเจตนาดีที่ดิฉันอยากจะทำให้พี่น้องประชาชนและก็อยากจะฝากท่านค่ะว่าถ้าเกิดสิ่งใดดีก็ช่วยกันเถอะค่ะสนับสนุนเถอะอย่าหาทางจับผิดกันเลยนะคะ และก็ขอเน้นอีกครั้งหนึ่งค่ะสุดท้ายค่ะนี่ไม่ใช่การแจกค่ะแต่ว่าดิฉันเป็นตัวกลางในการประสานงานระหว่างกรมการข้าวกับพี่น้องประชาชนค่ะขอบพระคุณค่ะท่านประธานค่ะ
ข้อสังเกตคุณเพชรก็คือว่า จำนวนเกษตรกรเนี่ยมันชาวนามันมากกว่าจำนวนพันธุ์ข้าวที่มีใช่ไหม ฟากนี้ก็บอกว่าเป็นคนกลาง เรื่องนี้คงมีต่อแหละคงจะมีการร้องตามขั้นตอน